สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมโค้ชไมเคิลอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้ผมจะมา unbox เจ้าเครื่องดูดฝุ่นนะครับรุ่น SEA 20 นะครับ อุปกรณ์ในกล่องจะมีอะไรให้มาบ้างครับ ตามผมไปดูพร้อมกันเลยครับ ครับเมื่อเราแกะกล่องเจ้าเครื่องดูดฝุ่น SEA 20 ออกมาจากกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้อุปกรณ์ ตามที่เห็นอยู่บนโต๊ะนี้เลยนะครับ เริ่มจากตัวเครื่องดูดฝุ่นนะครับ ก็มีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบามากๆนะครับ ทำให้สะดวกสบายในการใช้งานนะครับ มาพร้อมกับดีไซน์ที่ โดดเด่นทันสมัยนะครับ สีสันสวยงามนะครับ น่าใช้ ครับด้านข้างนะครับก็จะมีเป็นปุ่ม ไฟสถานะ แบตเตอรี่แบบ LED นะครับ บอกพลังงานคงเหลือของแบตเตอรี่นะครับ ในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็น คู่มือในการใช้งานนะครับ ซึ่งในนี้ก็จะมีบอกสเปคของเครื่องดูดฝุ่นรุ่นนี้นะครับ รวมถึงวิธีการในการใช้งาน รวมถึง วิธีการในการบำรุงรักษาเครื่องนะครับ ในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นพวก ชุดท่อดูดฝุ่นนะครับ ก็จะมี ท่อดูดฝุ่นแบบที่ ยืดหยุ่นได้นะครับ มีท่อที่เป็นก้านต่อยาวนะครับ รวมถึงก็จะมีหัวสำหรับดูดฝุ่นให้มา 2 ประเภทด้วยกันนะครับ แบบที่ 1 ก็จะเป็น แบบหัวปลายเรียวนะครับ เอาไว้ดูดในที่แคบนะครับ ในที่ที่เราต้องการสอดหัวนี้เข้าไปดูดฝุ่นนะครับ อย่างเช่นพวกตาม ใต้ซอกเบาะรถยนต์นะครับ หรือว่าใน ร่องโซฟานะครับ ที่มีฝุ่นไปสะสมอยู่นั้นเป็นจำนวนมาก อีกหัวหนึ่งที่ให้มานะครับ ก็จะเป็นหัวดูดฝุ่น แบบที่มีแปรงตรงปลายนะครับ ซึ่งหัวนี้ก็จะ เอาใช้ดูดทำความสะอาดพวกมุ้งลวดนะครับ หรือว่าตาม เบาะรถยนต์นะครับ ที่เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ หรือว่าพรมรถยนต์อย่างพวกนี้ก็ได้นะครับ ก็เลือกใช้งานได้ ตามความเหมาะสมเลย อย่างที่ 3 ที่ให้มานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ มีแรงดันอยู่ที่ 10.8 โวลต์นะครับ แบตเตอรี่นะครับก็จะมาพร้อมกับแท่นชาร์จนะครับ แท่นชาร์จตัวนี้นะครับก็ไว้สำหรับชาร์จแบตเตอรี่รุ่น AS2 เท่านั้นนะครับ อย่างสุดท้ายที่ให้มานะครับก็จะเป็น ถุงนะครับสำหรับเก็บอุปกรณ์ต่างๆนะครับ อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าประสิทธิภาพในการใช้งานเครื่องดูดฝุ่นนี้จะดีมากน้อยเพียงใดนะครับ จะน่าใช้ขนาดไหนไปติดตามชมกันในคลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วโค้ชไมเคิลขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ